ทั้งต่อยทั้งเตะ ทั้งถีบพยายามเขาว่าให้ผมยอมรับถ้ายอมรับก็โอเคจบ
ผู้ต้องหาคดีความมั่นคง ความบริสุทธิ์ที่รอคอยการพิสูจน์
รัฐต้องยอมรับว่าประชาชน ยังไม่มีความไว้วางใจใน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 ตัวของเจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้าหากบุคคลนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินคดีอาญามันก็จะเป็นแรงที่ตีกลับ
ปรับปรุงกระบวนการยุติธรรม เรียกศรัทธา แก้ปัญหาชายแดนใต้